เอ ซี ซี Full Speed Range Adaptive Cruise Control with Stop and Go ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go เป็นระบบควบคุมความเร็วให้คงที่ตามที่ตั้งไว้ พร้อมตรวจจับรถยนต์ด้านหน้า และจะปรับเพิ่มหรือลดความเร็วตามรถยนต์คันหน้าโดยอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยในการรักษาระยะห่างจากรถทั้งสองคันดังกล่าว ทั้งนี้จุดเด่นของระบบนี้ใน All New Isuzu Mu-X คือสามารถลดระดับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าได้จนถึงหยุดนิ่ง โดยหากความเร็วรถยนต์คันหน้าลดลงจนถึงหยุดนิ่งและรถยนต์คันหน้าออกตัวจากหยุดนิ่งภายในระยะเวลา สอง วินาที รถ All New Isuzu Mu-X ของเรานั้นจะออกตัวตามรถยนต์คันหน้าโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เราไปดูการทดสอบการทำงานจริงกันครับ จากคลิปจะเห็นว่าเมื่อเรากดสวิตช์เข้าสู่ระบบ เอ ซี ซี หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี มีสัญลักษณ์ตามภาพ และเมื่อได้ความเร็วที่ต้องการให้กดเซตสัญลักษณ์เดิมนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว พร้อมบอกความเร็วที่เราได้ตั้งไว้ ซึ่งในคลิปรถกำลังวิ่งตามรถยนต์คันหน้าด้วยความเร็วคงที่ โดยที่เท้าคนขับไม่ได้เหยียบคันเร่ง และเมื่อรถยนต์คันหน้าชะลอความเร็ว รถของเราก็จะชะลอความเร็วตามอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรก เมื่อรถยนต์คันหน้าหยุดสนิทจนความเร็วเหลือศูนย์ รถ All New Isuzu Mu-X ของเรานั้นก็จะหยุดตามโดยอัตโนมัติ และเมื่อรถยนต์คันหน้าออกตัวไปต่อ รถของเราก็จะออกตัวตามโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง โดยระบบจะยกเลิกการทำงานเมื่อเหยียบเบรก แตะเบรก หรือชะลอความเร็วจนหยุดนิ่งเกิน สอง วินาที หรือใช้ความเร็วขณะเร่งแซงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถกดปุ่ม Resume เพื่อให้ระบบกลับมาทำงานอีกครั้งที่ความเร็วที่ตั้งไว้ในตอนแรก เอฟ ซี ดับเบิลยู Forward Collision Warning ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า เอ อี บี Autonomous Emergency Braking ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เป็นการทำงานร่วมกันของสองระบบความปลอดภัย เพื่อช่วยป้องกันการชนด้านหน้า โดยระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู จะเตือนผู้ขับขี่เมื่อมีสิ่งกีดขวางบริเวณด้านหน้าในระยะที่เสี่ยงต่อการชน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สิ่งของ คน รถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ โดยหากผู้ขับขี่ไม่เหยียบเบรก หรือเหยียบเบรกไม่ทัน ระบบ เอ อี บี จะทำการเบรกอัตโนมัติทันที เราไปดูการทดสอบการทำงานจริงกันครับ จากคลิปจะเห็นว่า All New Isuzu Mu-X กำลังวิ่ง และวัตถุที่อยู่ด้านหน้าในระยะที่เสี่ยงต่อการชน กล้องหน้าคู่จะตรวจจับและประเมินผล เพื่อสั่งการให้ระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู ทำงาน โดยจะส่งสัญญาณเตือนใน สาม รูปแบบพร้อมกัน คือ หนึ่ง ส่งเสียงเตือน สอง มีไฟกระพริบที่กระจกบังลมหน้าบริเวณด้านคนขับ และ สาม ขึ้นสัญลักษณ์บริเวณหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เพื่อเตือนให้ผู้ขับเตรียมเบรก โดยหากผู้ขับไม่เหยียบเบรกหรือเหยียบเบรกไม่ทัน อย่างที่เห็นในภาพว่าเท้าไม่ได้แตะเบรก ระบบ เอ อี บี จะทำงานต่อทันที โดยการเบรกรถอัตโนมัติ และมีสัญญาณขึ้นบริเวณหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เพื่อแจ้งให้ทราบว่าระบบได้ทำการเบรกอัตโนมัติแล้ว ทั้งนี้ระบบ AEB จะเบรกจนรถหยุดนิ่งเป็นเวลาประมาณ สอง วินาที หลังจากนั้นผู้ขับต้องเหยียบเบรกเพื่อหยุดรถด้วยตนเอง โดยทั้งระบบ FCW และ AEB จะทำงานที่ความเร็วระหว่าง แปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง PMM Pedal Misapplication Mitigation ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบจะช่วยตัดรอบเครื่องยนต์ทันที ในกรณีที่เกิดการเหยียบคันเร่งผิดพลาด โดยมีแรงเหยียบคันเร่งมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีสิ่งกีดขวางด้านหน้ารถที่กล้องตรวจจับได้ เช่น ท้ายรถคันหน้าหรือกำแพงที่มีระยะห่างไม่เกิน สี่ เมตรจากด้านหน้ารถ โดยระบบจะทำการ หนึ่ง ตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งแล้ว รอบเครื่องจะไม่เร่งขึ้นตาม สอง ส่งเสียงเตือน สาม มีไฟกระพริบที่กระจกบังลมหน้าบริเวณด้านคนขับ และ สี่ แสดงข้อความเตือนบนหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ระบบจะทำงานได้ทั้งที่ตัวรถออกจากจุดหยุดนิ่ง หรือกำลังเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วยความเร็วต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกียร์อยู่ในตำแหน่งดีเมื่อเหยียบคันเร่งโดยไม่ได้ตั้งใจ และเมื่อระบบ PMM ทำงาน ระบบจะตัดกำลังเครื่องยนต์ให้ถึง สาม วินาที หลังจากนั้นผู้ขับต้องยกคันเร่ง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายจากความผิดพลาดในการเหยียบคันเร่ง ระบบ ADAS เป็นเพียงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เท่านั้น ผู้ขับควรขับรถอย่างมีสติพร้อมความระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่